Sunday, Sunday, only one Sunday. Only one Sunday.
สวัสดีค่ะ แหม
พบกับเรานะครับในรายการ Only One Sunday รูปแบบใหม่ครับ
เพิ่มค่ะเพิ่มอย่างเดียวเพิ่มทั้งความมันความสนุกสนานแล้วก็ความสดใสนะคะเวทีใหม่รูปแบบใหม่และที่สำคัญมีอย่างหนึ่งที่เพิ่มเป็นพิเศษสุด
อือหือ เพิ่มอะไรครับคุณนิด
พิธีกรคนใหม่ค่ะอือหือ ฟังสรรพคุณก่อนนะคะหล่อ สดใส ร่าเริงอ๋อฉลาดเฉลียวว่องไวปฏิภาณไหวพริบเป็นเยี่ยมและหอม
เออคุณนิดครับตกลงนี่เพิ่มพิธีกรใหม่
ค่ะ
ผอม
ค่ะ
อันนี้หมายความว่าลดพิธีกรอ้วนๆไปเหรอครับ
อืม ลดยากค่ะลดยากเราลดไม่ได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวฉากเราจะดูโล่งไปนะคะมีคุณตั้งอยู่แล้วดูคับคับดีและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าลดคุณไปเนี่ยนะคะก็คงจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้หรอกเชิญมาแล้วก็ต้องมาเป็นพิธีกรร่วมกันต่อไป
นั่นน่ะสิ
อืม
แหมรู้สึกดี
ค่ะ
นะครับผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับมาถึงสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วหลายๆคนคงจะจำกันได้
ใช่แล้ว
นะครับ วันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อของผู้ที่โชคดีได้รับรถยนต์ โตโยต้า ซิริก้าคันนี้ไปเลยดีกว่าครับ
ค่ะ นั่นก็คือคุณอืมยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะเนี่ยคุณคงเดชพิกุลศรีนะคะจากมุกดาหารเป็นผู้โชคดีนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณคงเดชมาไกลจังนะครับมาจากมุกดาหารนะครับท่านผู้ชม เรามามอบรถให้กับคุณคงเดชเลยดีกว่านะครับ
ค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณบุญชูตันชัชวาลรองกรรมการผู้จัดการบริษัทดัชมิลนะคะมาให้เกียรติมอบรถยนต์ให้กับคุณคงเดชค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ก็ถือโอกาสให้คุณนะครับคุณชูเป็นผู้ที่มอบกุญแจรถให้คุณคงเดชเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณคงเดชด้วยนะครับ
ค่ะ
มาถึง
ครับ
ครับผมเชิญคุณบุญชูครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณคงเดชด้วยนะครับ ที่ได้ รางวัล รถซิริก้า ก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะฮะช่วยช่วยกันส่งไปรษณียบัตรมา เราจะมีการจับ ทุกๆ
หกเดือน
หกเดือน
หกเดือนนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอกราบขอบพระคุณคุณบุญชูตันชัชวาลนะครับ และก็
Only one Sunday.
Only one Sunday.
เรามีคันใหม่ล่าสุดมาแล้ว
โอ้ นั่นคุณแหม่มคัตริยาแม็กอินทอชแต่ทำไมมากับคุณเทพโพงามล่ะครับ
มาเดี๋ยวต้องมารับก่อนค่ะมาคู่กันเลย
อ่า ศาสตร์ชัย ดูแลรถให้ดีนะศาสตร์ชัยนะครับ
ครับผม
เออ เชิญครับเชิญ
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณค่ะ
ดูรถให้ดีเช็ดรถอย่าให้เลอะเทอะนะ
ครับผม
มาด้วยกันนี่อย่าเข้าใจผิดนะคะ
แล้วคุณเทพมามาทำไมครับ
จำไม่ได้เหรอตะกี้บอกไว้หล่อเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบดีและผอมนี่คือพิธีกรคนใหม่ของเรานะคะขอเสียงปรบมือ
โอ้ยตกลงนี่ว่าเป็นใครคุณเทพนี่เอง
ค่ะ
ครับ
คนกันเองคุณคุณหน้า
ครับแม่ก็คนรู้จักกันอยู่แล้ว
รู้จักกันมานมนานแล้ว
นั่นสิบ้านอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้
เออบ้านบ้านยังอยู่นี่อยู่บางปะมาสุพรรณบุรีอ่าฮะ
บางปะมา พระเอิญวันนี้ก็นี่แหละครับพาให้เด็กรถขับมานี่เห็นบอกรายการนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยนี่นะฮะพาน้องสาวสุดที่รักมาด้วย
คุณคาตริยาแมคอินทอชเนี่ยนะ
เป็นน้องสาวพี่วิลลี่ทำไมไม่มาด้วยกันอ้าว
มาด้วยค่ะ
อ้าวแล้วอยู่ไหนล่ะครับ
มาค่ะอยู่นี่ค่ะ
อะไร
พี่วิลลี่ค่ะ
ตายแล้ว
โอ้ อยู่นี่เองนะครับเชิญ
ครับคุณวิลลี่ครับคุณอยู่ที่นี่แล้วกันเดี๋ยวผมเช็ดรถให้อะตอนนี้
ตายจริงๆมาด้วย
เมื่อกี้เปลี่ยนกัน
แอบประเด็น
และนี่ก็คือคู่พี่น้องที่น่ารักมากเลยนะครับคุณวิลลี่และคุณคัทริยาแมคอินทอช
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาร่วมสนุกกับ
นะครับ
Only One Sunday โฉมใหม่ของเราวันนี้รับรองว่าจะต้องสนุกแน่นะคะ
แม้ทั้งกลุ่มที่ยืนอยู่ด้วยกันนี่ทั้งหมดเลยผมนี่กลายเป็นคนขี้เหร่กว่าเพื่อนไปเลย ใช่ไหมครับ
ไม่พี่ก็พี่ก็มีจุดเด่นของพี่พี่จะกลัวอะไร
น่ารักค่ะ
จุดตรงไหนนี่คุณนีโน่คุณเริ่มอีกแล้วนะ นี่รายการใหม่ก็เริ่มเลยนะ
<laughs> ยังครับยังครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมว่าเดี๋ยวเอ่อเรามาพบกันในช่วงต่อไปซึ่งเราจะได้รู้กันนะครับว่าคุณวิลลี่นั้นเขามีวิธีการจีบผู้หญิงอย่างไร
ครับ
โอ้โห
และคุณแหม่มนะครับมี
ไม่ได้
มีการจีบผู้ชายอย่างไร
อุดมคติ ผู้ชายผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายในอุดมคติของคุณแหม่มนั้น
ไม่ใช่
ครับ
จะเป็นอย่างไร
ไม่
ค่ะ
พักกันสักครู่ครับ
Only one Sunday.